ทุกคนครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมและเพื่อนติดอยู่ในโลกของไซมอน ได้ยินเสียงเอ้ยนั่นตัวเลยเนี่ยแล้วถ้าพวกเราไม่ทำตามที่ไซมอนสั่งเนี่ยเขาก็จะฆ่าเราเฮ้ย ว้า แล้วถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับทุกคน เรามีแขกรับเชิญมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อมิก
เอาเป็นว่าคนนี้ชื่อโปเต้นะครับและเราต้องมาทำอะไรเขาบอกให้คุยกับคนชุดฟ้าคนนี้
คุยกับคนนี้ไม่ได้เหรอ
สวัสดี ฉันคือไซมอนเมื่อพูดไซมอนเราต้องทำในสิ่งที่เขาพูด และเมื่อฉันไม่ได้พูดไซมอนต้องห้ามทำตาม เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดอะไร หากคุณทำผิดพลาด ฉันจะ <laughs> เกินหุ้ย แม่งเล่นแบบนี้เลยเหรอ
อะไร
นั่นคืออะไรอ่ะ
โดนจำแน่เหรอ
พวกเราต้องออกเราต้องตามอะไรพวกนี้ไปนะ ฟุย
โอ้
หมุนรอบปึ๊บ ไซมอนกล่าวว่าให้คุณไปตามทางเส้นนี้ อย่าไปตามทางเส้นนี้มาโปเต้มาเร็ว เฮ้ย
ตอนนั้นเราคุยกับมันอยู่
เออโอเค
แต่คือ
อย่าตาม ไปโปเต้ไป
โอเคเราพลาด
พลาดอะไร
มันบอกให้เรามองลงแล้วก็มองลง
ปิดตาของคุณไม่ปิดไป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  แล้วอะไรเนี่ย เขาบอกมีต้นไม้กี่ต้น ถ้าเกิดนับผิดเราจะตายกันนะโปเต้ไปนับดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ต้น9 ต้น
เลิฟไซมอน
9ต้นโปเต้
นะ
3 4 5 6 7 8 9 ฟืบ อุ้ยหมุนรอบปุ๊บนี่ประตูเปิดแล้วโปเต้ มากันเลย
ไป let's go
ไปทางขวาเฮ้ยโปเต้เขาบอกไปทางขวาแต่ไม่มีคำว่าไซมอนเซ เราต้องไปทางซ้ายกันโปเต้พิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย
โอเคเราตายเราตาย
โปเต้
ประโยคมันยาว
เฮ้ยโปเต้อะ
ด้านไหน
เดินมาตามทาง มาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิ่งแย่กว่าเดิมตัวนี้คือว่าอะไร
มามา go right
Go right แต่ไม่มีคำว่าไซมอนเซ
แต่ไม่มีไซมอน
ระวังนั้นไปซ้ายไหม
โอ้
ซ้ายนะ
ได้
อุ๊ยอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรเต็มกำแพงไปหมดเลย ไซมอนกล่าวว่าที่ที่มีมากขึ้นคือที่ที่คุณต้องสำรวจ instead of counting choose based on which appear more or less อันไหนขึ้นมากหรือน้อย
ซ้ายเยอะนะเออซ้ายเยอะสุด
เห็นอันไหนมากสุด
แล้วว่าซ้ายเท่าที่เราสังเกตนะ
ซ้ายเหรอ ถ้านั้นก็ลองไปดู แล้วว่าซ้าย
รอด
เฮ้ย
อ๋อ
วิ่งหนีวิ่งหนีโอ้ my god ตกใจหมดนี่อันนี้เขาบอกไซมอนกล่าวว่าอย่าไปทางขวา
อ่า เพราะว่าไปด้านซ้าย
อย่าไปทางขวาเฮ้ย อะไร
เราตาย
เอ้าเขาบอกอย่าไปทางขวาก็ไปทางซ้ายไม่ถูกเหรอ อะไรอ่ะมันบอกอย่าไปทางขวาเราก็ไปทาง
เออ
ไซวันอะไซวันอะไรวะมันไซมอนไม่ใช่เหรอไซอ๋อไซวอนไม่ใช่ไซมอน โอ้โหปะโทปะซบเลยไซมอนกล่าวว่าทางขวา
ใช่
ตกใจหมดโอ้โห
ไซมอนเซ
ไซมอนกล่าวว่าขวาเท่ากับปลอดภัย โปเต้เหลืออีกกี่ชีวิต
เจ็ด
7เลยเหรอได้ไงอ่ะ
เออ โอ้
เรามีแค่ชีวิตเดียวเองเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่เราเกิดใหม่เราได้ชีวิตเยอะมาก
เอ้ยซ้ายเท่ากับปลอดภัยไปต่อ
ไป เฮ้ยทางออกเหรอ
เฮ้ยทางออก
Let's go
วู้ โอ้โห
เราว่าโดนไซมอนเน้นๆแน่เลย
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
โอ้ยยากจังวะ
เฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน อย่าเกิน เราอ่านพีทีนึงนี่คือชีวิตเปลี่ยนกันเลยนะ
อืม ใช่ไง
Simon Says go โอเคไป อย่าขยับ ถึงไหนแล้วโปเต้
เรากำลังไป
Simon Says อย่าหยุดโอเคไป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  ห้ามหยุดห้ามหยุดดีที่เราอ่านเร็ว ตอบ Simon Says don't move โอเคใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงจุดจบแล้วโปเต้ โอ้ยาก ยากมาก หนูอยู่วันโอเคโอเค move เอ้ยขยับขยับขยับ เกือบ ฟีดโอเค ไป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  Simon Says don't move โอเคไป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 แล้วเราใกล้ถึงจุดจบแล้วโปเต้ ชุบ
เอ้ย
ถึงแล้ว
มา
โอ้ไม่ฉันถูกอยู่กับไอ้คนนี้อีกแล้วเราต้องถามเขา แล้วเราจะเล่นเกมเดาตัวเลขโอ้โห ประตูนี้มันจะเปิดหลังจากที่เราพูดตัวเลขที่ถูกระหว่าง0ถึง 1,000 แล้ว เดาซิว่าเลขมันคืออะไรและฉันจะบอกว่ามันสูงกว่าหรือต่ำกว่าโอ้โหยากและเกมแบบนี้ อย่างสุดท้ายไซมอนหรือฉันเองถ้าเวลาหมด เราตายชิบเป่งละ ถึง 1,000 ใช่ไหม500สูงกว่านี้700 600สูงกว่านี้ นั้นประมาณ 670 สีแดงคือตัวหลอกโปเต้อย่าไปเชื่อสีแดง 651เหรอ 6 4 6 6 4 6 6 6 4 7 6 4 7 6 4 7
เอ้ย โอ้โห
โปเต้เอาไงดี นี่ขวา นี่ขวา นี่ ขวามันทำลายซ้ายซ้าย
โอ้
Simon say left เท่ากับ die Simon say right one โอเค ขวา Dad say right โอเค ซ้าย Simon say ขวา Dad say left เท่ากับ safe ไม่ขวา Simon say ซ้าย Simon say ขวา Simon say go left โอเค Dad say go right นั้น left Sinom say left โอเค ขวา Dad say left เท่ากับ safe ไม่ Simon say left will break ซ้าย Simon say go right Simon go left ต้องขวา Simon say go right โอเค Simon say right one ไม่เชื่อ ขวาจะไม่แตะไม่ไม่เชื่อ Simon say left will break ขวา Simon say left เท่ากับตาย Simon say left won't break โอเค Simon say right won't break Sim one say go right นั่นต้องซ้าย Simon says right won't break Simon say right เท่ากับตาย Simon right won't break นั่นต้องมาซ้าย Simon says right won't break นี่ Dad say ซ้ายไม่ใช่ Simon say left เท่ากับ safe ไม่
น่าไปใกล้ถึงอย่าง นี้
Simon says right เท่ากับ die ไม่ Simon says left เท่ากับ die ขวา Simon says go right Simon says right won't break Simon say go right Simon say right won't break Sinom left will break นั้นไปซ้าย Simon say ไปที่ข้างขวา left เท่ากับตายนั่นขวา right เท่ากับตายซ้าย Simon go left ไปขวา right won't break ไม่ซ้าย Sim one say go left ไม่ขวา Simon says ไปซ้าย Simon says go right ไม่ไปซ้าย Simon say left เท่ากับตาย Simon say left เท่ากับปลอดภัยไม่ขวา Simon says go right Simon say left won't break Simon say right เท่ากับ safe ขวา Simon say left ขวา Simon say go left Simon say left เท่ากับตาย Simon say ขวาจะพัง มันโอ้โห right เท่ากับตายไม่ Simon say left will break ไม่ Simon says left will break โอเค ขวา Simon say right เท่ากับ safe Simon say go right Simon say go right Simon say right will break Simon say go right Simon say go left Simon say right die ไม่ Simon say left เท่ากับ die นั้นก็ขวาปึ๊บผ่านแล้วโปเต้สมองจะระเบิดเล่นเกมนี้ อะไรเนี่ย มีแบตด้วย
ยังเลย
เฮ้ย ได้แบตก้อนหนึ่ง มีกุญแจ กุญแจสีแดงโปเต้ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่ได้เราทำไงดีไหม
เฮ้ยโปเต้มาได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
อะ เฮ้ย
ว้ามาเหรอ
วาร์ปมา
เฮ้ยนี่โปเต้เขาให้หาแบตเตอรี่เนี่ยออกไปจาก
ใช่
safe zone แล้วหาแบตเตอรี่ โอเคไม่มีไปไปไปเราต้องหาแบต อุ้ยแบต เจอแบต เจอแบตก้อนหนึ่ง เฮ้ย เสียงมา <laughs> มันตามมาไม่ทันเนี่ย เฮ้ยเจอแบตอีกก้อนหนึ่ง โปเต้ถ้าเราโดนไอตัวนี้แคมป์จะทำไงดี
ไม่รู้ดิ
แต่ถ้ามันมามันจะมีเสียง ไปแล้ว อย่ามานะห้องแดงอยู่ไหนก่อน หรือว่าที่เราผ่านมาเมื่อกี้เปล่าวะ
โอเคเราเจอมอน
เจอ เดี๋ยวเก็บแบตก่อนแล้วกันค่อยหาห้อง
เสียงมันเป็นไงนะ
ห้องแดงอยู่ไหนอะโปเต้เจอห้องแดงไหม
ไม่เจอ
กลัวเจอมันว่ะแบบอยู่ดีก็โผล่มาเฮ้ยเจอแบตอีกก้อนหนึ่ง
ไม่ตอนนี้เลือดเราเหลือหนึ่ง
พยายามระวัง
เราทำอะไรเยอะไม่ได้ เราไม่กล้าออกจาก safe zone เลย
โอ้โหโปเต้เราเป็นคนเก็บคนเดียวเนี่ยนะ
ไม่เราเก็บแล้วหนึ่งอัน
เราเก็บไปกี่อันแล้วเนี่ยจน5แล้วตอนนี้
ได้เก็บสี่
มันอยู่ไหนก่อนมันอยู่ไหนก่อนนั่นคือคำถามมีห้องแดงไหม
ไม่เจอ
ไม่หรอมันอยู่ฝั่ง ซ้ายๆนะ
ใช่ทรายเหรอ
เออ กำลังจะหาเฮ้ยเจอห้องแดงเจอห้องแดง
เราไม่กล้า
เจอแบตแล้วก็กุญแจเขียว ไปแล้ว
เอ้ยเขียว
เขียวอยู่ไหน
เขียวแช่นที่เราเจอปะ
นั่นเหรอ
ฝั่งซ้ายมันอยู่ฝั่งซ้าย
ไหนสะออกมาตรงนี้แล้วก็ เสียงมา
นี่นี่นี่มี
ไหน
กลับมาทางเดิม กลับ
ไหน
เจอกันที่ safe zone ไหม
เอา
อ๋อนี่นี่นี่
ไหนตรงไหน
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย บูทแบบนี้ได้เลยเหรอ
ได้
น่าสนใจดีว่ะ
ใครบอกไม่ได้
เพิ่งรู้
นี่นี่นี่
ไหนเอ้ย
ไปเลยไปเลย
ประตูเกี่ยวว่ะ ไหนไปดูซิ
กุญแจเหลือง
เออโอเค
เหลืองตรงไหนมิกนำ
เราไม่รู้อ่ะเอ้ยเหมือนอยู่ฝั่งขวาถ้าจะไม่ผิดใครมันจะไม่อยู่แถวนี้ไปไปไป เหมือนจะอยู่ขวาสุดเลยด้วยอุ้ย อยู่ตรงเราโปเต้ กุญแจ มีกุญแจม่วง ม่วงเหรอ ชิปเป่งแล้วมัน
นี่นี่นี่มิก
โอเคกลับมากลับมา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เหลือไป2ก้อน
แปลว่าด้านซ้ายนั่นน่ะคือห้องน้ำเงินห้องสุดท้าย
ไปชวบ ไหน ไปเลย
ขวาขวาขวา ออกขวา ยาว
let's go ห้องสุดท้ายเป็นปลากัวระวังเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะรู้สึกมึนหัวโอ้โห
อ๋อ
โปเต้มูไหมมัน
เดี๋ยวทำไมมันเขียนว่าเราเก็บแบตแค่9 อัน
แบตไม่รู้หรือแบตอยู่นู่นหรือเปล่า
มันอยู่ฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นเหรอเห็นแล้วเหรอ
เห็นเป็นทาง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นแบตตรงนู้นโหแล้วตอนกลับ ให้เรานำไหม
ได้ เอ้าคือเราต้องเดินกลับด้วย
เดี๋ยวพอออกไปปุ๊บหน้าจอน่าจะปกติแล้วแหละคิดว่านะ เฮ้ย ปึ๊บโหอุ้ย ยังไม่ปกติโปเต้มายัง
ยัง <laughs>
ระบบมันยังมั่วอยู่เลยโปเต้ เฮ้ยปกติแล้วปกติแล้วโปเต้ให้รอไหม
แล้วแต่ จะไปเลยก็ได้
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตรงยาวเลย
มองแล้วนะ ว้า
ต้องออกมาจากห้องนี้ก่อนนะถึงปกติ
เออ โอ
<laughs> มึน
โอเค
ไปกัน ปกติสักทีแล้วก็ไปที่ทีวีแล้วก็ออกจากโลกไซมอนให้ได้
โอ้
มันอยู่แถวไหนนั่นคือคำถาม
แต่ถ้าเกิดเราเสียอีกชีวิตหนึ่งนี่แย่เลยนะ
โลกไซมอน อย่าเสีย ไปโลด let's go อุ้ย ว้าวนั่นฉันที่นอนอยู่นี่ เอ้ยตื่นได้แล้ว โอ้นาฬิกา
จบเหอะ
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะจบโอ้โห เกมดีเลยนะโปเต้อยากคอมเมนต์อะไรกับเกมนี้บ้าง
เออ เออ อยากให้มันมี checkpoint
<laughs> Checkpoint แต่แค่นี้มีหลายชีวิตให้อ่ะดีแล้วนะอย่างน้อยมีหลายชีวิตอ่ะดีแล้วนะ
แต่มันจะง่ายไป ก็เราเลือกโหมด easy ไง
เออ <laughs> ใช่ใช่ก็เอาเป็นว่าทุกคนคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ